นะครับคันนี้ครับ ซ่อมเคลือบครับ ช่างกระเป๋าอะไรครับ
ตั้งกระเป๋า1129ครับ
ขอบคุณครับช่าง จังหวะพี่ดำดูย้อนหลังมาวินหาจัดทำไมวะเกิดอะไรขึ้น ไม่เดี๋ยวมันต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรเยอะครับทั้งเรื่องวอเรื่องคน ขอไม่ spoil แล้วกันรอดูแล้วกัน Day 1เจอ stadium Day 1เจอบน stadium แท DW ฮะ มันตั้งชื่อแททำไมวะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วสวัสดีครับ ครับช่าง
พี่เบอร์451412 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ Exclusive 2ด้วยครับ
Day 1เจอบน stadium เขาไปทำอะไรวะกูขอไปเสือกได้ไหมเนี่ย ขอไปผ่านดูหน่อยแล้วกัน <laughs> สายเสือกอยู่แล้ว ว่างอ่ะไอ้เหี้ย ไว้ขอโทษครับขอโทษครับ โทษครับโทษครับ เฮ้ยไปถึง เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับผมมีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ครับผมเฮลิคอปเตอร์เพลงมาเอาแล้วเฮ้ยรถไต่ถัง ยังไงครับฮอเจอกับรถไต่ถัง เอาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยแป๊บนึงผมว่ามุมนี้ไม่ได้ว่ะ ผมว่ามุมนี้ไม่ได้ว่ะต้องเปลี่ยนมุมว่ะแป๊บนึง สะพานพระราม8น่าจะเห็นพระราม8น่าจะเห็น โอ้ ตอนนี้มีเหตุการณ์จราเขาเรียกนะจราชนเหรอ ก่อจราชนเกิดขึ้นครับบนสเตเดียม โอ้โหมีรถมากมายครับข้างบน ยิงกันตูมตามตูมตามเลยฮะ ยังไงฮะ อันนี้ราชมังจราจน คนดูอย่าหัวเราะดิ ยังไงครับจะมีหน่วยสวัสดิ์โรยตัวมาหรือเปล่าครับตรงนี้คุณหมอยังมองอยู่ครับ ข้างล่างคนข้างล่างต้องการความช่วยเหลือครับตรงนี้ลาโคบดะโดดขึ้นไปน่าจะเป็นของเดวัน อันนี้คือแผนเขาเหรอวะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะออกไงเนี่ยกล้องเนี่ย สวัสดีครับ
ครับสบายดีครับ
อย่าขึ้นไปเลยครับผมดูจากทรงแล้วคุณน่าจะไม่รอดฮะ ผมกำลังทำข่าวอยู่ฮะตอนนี้
ที่ดูถูกกูไอ้สัตว์เดี๋ยวขึ้นโชว์เหี้ยปักดี
ฮะที20ครับโชคดีฮะ เป็นห่อแน่มึงไอ้เหี้ย โอ้โหพอดีเลยฮะตรงนี้ ยังไงครับหมอบอกทีบหนึ่งทีเอาแล้วข้างบน มีการทลายม็อบกันเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยครับโดนปาดคอโอ้โหกูไม่ต้องเห็นภาพอะไรแบบนี้วะเนี่ย เอาแล้วครับพอสองลำกำลังจะ เมื่อกี้ผมได้ยินวอสื่อสารจากกองทัพนะครับว่าตอนนี้หน่วยบิน ยศสูงเนี่ยทั้งสองคนกำลังจะทำการคามิกาเซ่ไปที่บนด้าน stadium นะครับผมก็ไว้อะไรด้วยครับ respect ครับมง หมอ training เวล99โทษครับโทษครับโทษครับขอโทษครับ
ครับครับครับ
เบียด OC กระเด็นเลยสัตว์ ทุกแก๊งเจอตำรวจหลอมแหลมหลอมแหลมไม่เหมือนตอนเราเล่น20-20เลย
ใช่เป็นคนติดดิน
ไม่หรอก
พี่สกอตสวัสดีครับ
ผมว่า timing มากกว่าสวัสดีครับ มันเป็นแบบ timing มากกว่าเว้ยคือ จบ cap เลย จบ cap ก่อนเดี๋ยวพูดให้ฟัง คือไอ้ที่เราบ่นกันเนี่ยว่าตำรวจน้อย ตำรวจไม่มา ตำรวจไปไหนหมดวะคือมันเป็นการบ่นที่ บ่นไปเรื่อยอะแต่เราเข้าใจอยู่แล้วว่า timing นะตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการตีชนกันเนี่ย ตำรวจเนี่ยอาจจะไปอยู่อีกไล่เคสนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น timing มากกว่าครับเอาจริงๆแล้วอะ เป็น feel แบบเย้ยแม่งโคตรเงียบเลยว่ะ40 นาทีตำรวจไปไหนหมดวะ แต่พอความเป็นจริงคือตำรวจไล่อีกคู่หนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจแหละอะไรเงี้ยแต่พอเราแม่ง timing เราแม่งคือแบบโหบึ้มบั้มอ่ะ แต่มันก็เป็นไปได้เรื่องพวกนี้ถูกปะล่ะเป็นเรื่องปกติดีกว่า ใช่มันก็บ่นไปเรื่อยบ่นในมุมของเราอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใคร report เพราะว่ามันจะคงเข้าใจกันทุกคนเพราะว่าการที่คน40 นาทีแล้วไม่มีเสียงหวอเลยอ่ะ มันก็แปลกถูกป่ะแต่ในกรณีที่เราลุกขึ้นมาแล้วเรามาคิดอีกทีนึงว่าอ๋อตำรวจเขาน่าจะไปไล่เคสอีกคู่นึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดแหละ แล้วพอเป็น20ใช่อย่างที่ แบบบอกว่าพอเป็น20 20คู่เดียวอะ ตำรวจมันน้อยมากครับน้อยแบบ เท่ากันนะตำรวจจำนวนมันเท่ากับคนเล่นอะ ไม่ได้เยอะตำรวจไม่ได้เยอะมากอะ อู้สีแดงนะครับสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับฝนตกไหมตกไปแล้วครับ โอ้ยสะอึก สะอึก
สวัสดีค่ะช่างกระเป๋า1189
ใจเย็นครับ
ขอบคุณค่ะเคลือบด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับช่างเคลือบด้วยครับแต่งรถด้วยครับช่าง
โอเคค่ะ ถ้าแต่งรถต้องเพิ่มอีกอันนี้เป็นประชาชนหรือแก๊งคะ
เป็นแก๊งครับ
ถ้าแต่งรถเพิ่มอีก 300
เดี๋ยวช่าง ซ่อมเครื่องก่อนก็ได้ครับเพราะ 300เหรอครับ ช่างกระเป๋าเลยนะ
ใช่ค่ะ กระเป๋า1189ขอบคุณค่ะ สักครู่นะคะขอใส่
ที่ยังไม่ได้กินไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> แกะข้าวสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมสั่งข้าวมาแล้วฝนมันตกไงแล้ว เวลาปกติคือ <coughs> เวลาฝนตกหนักๆ LINE MAN เขาจะไม่ได้รับออเดอร์อะไรเงี้ยแล้วมีพี่ LINE MAN ใจดีครับรับออเดอร์มาให้ ไม่งั้นไม่ได้กินข้าวแน่
ช่างกระเป๋า1254ครับ
เรียบร้อยค่ะเชิญเอารถเข้าช่องแต่งได้เลยนะ ต้องขออนุญาตเปิดช่องแต่ง
เพราะผมตื่นมาปกติผมจะสั่งข้าวแบบ5 โมง6 โมงอะไรเงี้ย อยุธยามี LINE MAN ด้วยมีครับผมใช้บริการ LINE MAN มาแบบโคตรเยอะโคตรนานอ่ะคนดู Grab LINE MAN อะไรเงี้ยมีหมดเลยอยุธยา
ครับผมสักครู่นะ ได้เลยครับ
1183ครับ ทำเองอร่อยสุดทำไม่เป็นเลยดิครับ จะกินไม่ได้ดิ
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจสักครู่หนึ่งนะ ขอบัตรหน่อย
กระเป๋า1072ครับ
ขอบคุณครับ
อยุธยาเหมือนใช่ครับผมอยู่อยุธยาครับ อยุธยาเฮ้ยผมว่าสีนี้ว่ะ Yellow ถ้าล้อไม่ทะลุโมเดลนะไม่ก็สวยกว่านี้อีก เยลโล่กับเมลโล่ไม่ใช่ครับ
โอ้ย เปลี่ยนโฉมแล้วพี่อันนี้
ครับในวอลแอปเบิร์ดกำลังจะไปโพเวสครับถ้ากดจีแดงหรือร้องโหยหวนมาช่วยด้วยครับ
ร้องเป็นเสียงแมวอ่ะเดี๋ยวไปช่วย
แมว
แมววัดหรือเปล่าวะ
รอบเดียวครับพี่
โอ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมกลับมาคันนี้อะพี่เวท ไม่
พี่ขับรถจมน้ำเหมือนเดิม
ไอ้ก๊อต
ยอด
มีหลายคนได้ฟังกันนะ
พี่คิดอะไรพี่เปลี่ยนสีเหลืองแหละ
ได้เพชรกี่เม็ดไว้
ไม่ได้คิดอะไรเลย
กูทำไม่รู้อะมันกูทำ500 โลรอบหนึ่งมันก็ได้20 กว่าเม็ดอะประมาณนั้นอะ
ปะ ซ้ำไหมซ้ำไหม
ซ้ำไหมซ้ำไหมไม่ซ้ำนะ
ทำอะไรนะเว็บ
อยากงัดบ้าน
ตอนกูเอา1,000 โลมาขุดใช่ป่ะมันใช้เวลาประมาณเกือบรีพอดีอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันขุดตั้งแต่ต้น
งอมยี่ไหมที่กุญแจหายไปแล้ว
10 โมงกว่า
ไอ้เก้าหลังอะ
50 เม็ด50 กว่าเม็ด
โหลครับ ครับผม
วันนี้อันดับวะพี่ เป็นวะหรือว่ายังไง
ก็เช็คชื่อที่ไหนอ่ะ
ได้ครับ
พี่ก๊อต
ครับรอได้ครับพี่รอได้ครับได้ครับ กาแฟฮัลโหลว่าไงเช็คนี่ก็ได้
airdrop
ก็ได้
ไม่เราเล่นหรือเปล่า airdrop วันนี้
ดูคนก่อน
ได้พี่
ดูคนลอยหลอนแบบไอ้นี่มากเลย
โทรศัพท์เนี่ย
มันเหนื่อยดิ
โทรศัพท์ใช่ปะ
มันไม่ได้นอนอ่ะ
สายลากเหรอ
อะไรพี่
สายลากเหรอ
เช็คตัวบัฟให้หน่อยครับ
แบบว่าไม่ลากหรอกผมว่าแต่มันไปนอนแล้วมันนอนไม่หลับกันมั้ง
โอเคพอ
เพราะเป็นผมเนี่ยผมนอนไม่ค่อยหลับ
พี่
ตอนนี้คือแบบ
พี่
วันง่วงอ่ะ
วันนี้ใส่ก่อนได้ไหมครับหรือว่าต้องไปใส่ฮูด
เราไม่มีงานแก๊งก็ใส่อันนี้ได้
โอเคครับผมครับพระเจ้าแข่ไหม พี่ครับขอยืมรถหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เปิด
ว่าไง
เล่นแชมป์บนนั่นอ่ะบนสเตเดียมอ่ะ
พี่
อะไรนะ
คืออะไรนี่
เขามัน แชมป์บนสเตเดียมใช่ไหม
แล้วพี่มาพิมพ์หมดเลยผมอุตส่าห์ไม่ให้คนดูรู้
เดี๋ยววันน่ะเหรอ
รอประชุม โธ่ดีจริง
ๆกูเลี้ยงไก่อยู่กูเห็นEMP ตักเหี้ยเต็มรอบเลยกูไม่รู้ว่าใครตีใครตอนนั้น
กูพังด้วย
ที่สุด
ผมอุตส่าห์แกล้งคนดูบอกวันนี้มีประชุมแต่ไม่บอกหรอกเรื่องอะไร พี่พิมพ์หมดเลย
กาเซียน
จบ
รอบเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้อ่ะ
ทำทำไม
อาเธอร์
ครับผม
เห็นคลิปคุณภาพไหมครับ
คลิปอะไร
คลิปผมไหมครับ
เห็นคลิปผมในภาพหรือยังคืออะไร
ผมบอกเห็นคลิปผมคุณภาพหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เฟี้ยวไหม
เดี๋ยวครับ
ทำได้
เด็กมันชอบไป spoil พี่
เข้าไปดูบ้างเลยแบบไอจาอย่างเงี้ยอิจฉาวะ
อะไรหรอ
<laughs> เห็นเยจาโล ไม่มีไลฟ์ผมลงคลิปเฉยๆเอาเล่น
อะไรวะ
ลงคลิปอันนี้ลงไฮไลท์มา
โอ้โหกูเพิ่งตื่นแต่มึงเชื่อไหมกูตื่น2 ทุ่ม
ใช่เหรอ นอนกี่โมง
นอนตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าฝนมันตกไงแล้วโทรศัพท์แบตหมด
ใครแม่งพาเล่นเกมวะแม่งเอ้ย
ยาว
ใครพาเล่นนี่7-8 โมง9 โมงไม่นอนอ่ะเนาะ
เป็นไรท็อป
ตีเช้าไงเพื่อนมันไม่มีมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่มีกูแล้วตีเช้าอ่ะ
ปากเหยไอ้เหี้ย
ถ้า
นอนอย่างไวอะ
ไม่ได้เดี๋ยววันนี้ผมมีธุระด่วน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้พี่ดำมาจัดการ
คือตัดคลิปตาเหลือกเลยดิ
ไม่เพิ่งตัดตอนนี้ยังตื่นมา ค่อยตัด แล้วก็ลง
โทษพี่
เสมอกลาง1-1ต่อเวลาตัวเต็ง
ใครวะเนี่ย
คนหนูก็รอรู้พร้อมกันเป็นไรอ่ะแต่มันก็4 ทุ่มแล้ว
ใครวะ
ไหน
ไหนนะ
เนี่ยไอ้เสื้อขาวเนี่ย
คนสมัครแก๊ง
เป็นช่างมาก่อน
เป็นช่างมาก่อนด้วย
แต่อาวุธครบนะเพื่อนปืน3ไม้
ที่ว่า
ปากแดง
ที่ว่าย่อยปืนปะ
ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ ทำไมเด็กสีเนี้ย
พี่ก๊อตมันมีปัญหาพี่ไอ้หรอก
สงสัยไม่ได้มีปัญหา
ไอ้ดีมันมีปัญหาไม่ใช่เหรอ
ไปละเจอกันไหม กินข้าวก่อน สวัสดีครับพี่ก๊อต
สวัสดีครับ
ตัวดึงตัวดึง
มีใครมีเมนูอะไรวะ
เมนูอะ
เมนูแนะนำไหมพี่เวลานี้ เมนู
ไม่น่าต้องรอแล้วล่ะคนดูก็รู้แล้วนี่ คนดูก็รู้แล้วนี่
เผ็ดจนเปื่อยยัง
ไปเซอร์ไพรส์แล้ว รอ4 ทุ่มดีครับประมาณน้อง4 ทุ่มครับ